เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่กับเกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมตู้โกจิต้า4 มาแล้วนะครับผมก็เซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะฮะเพราะตอนแรกนึกว่าจะเป็นดิสโปไซยา4นะฮะแต่ที่ไหนได้มาเป็นโกจิต้าซะงั้นนะครับผมแต่ก็โอเคนะฮะเปิดได้อยู่นะครับตู้นี้ดีมากๆนะครับนอกจากมีโปรโมชั่นแล้วนะครับยังมีฮังรำดาบมาอีกด้วยนะครับผม TUR ที่ดีที่สุดของเกมนะครับมาแทนเคฟรานะครับตอนนี้ต้องฝั่ง JP เนี่ยจะเป็นเคฟราไงของเราได้เป็นฮังแทนซึ่งตู้แม่งคุณภาพคือดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับผมนี่ก็คิดอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเป็นตู้ไอ้เจ้า ตัวอะไรนะโบแจ็คอ่ะเพราะว่าโบแจ็คมันเป็นโกฮังมาไงทีนี้ทางฝั่ง global เราได้โกฮังมาก่อนนะครับผมซึ่งแบบ อะไรจะ timing ดีขนาดนั้นนะคือว่าตู้ global เดี๋ยวนี้นี่นอกจากมีโปรโมชั่นแล้วยังมีแบบว่า ตัวเจ๋งๆนะครับผมยัดหน้าตู้มาให้เปิดแบบเรียกได้ว่ายัดใส่มือแบบสุดๆเลยก็ว่าได้นะคือโคตรน่าเปิดมากๆเลยนะโกจิต้า4นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง TUR นะครับผมที่น่าจะดีที่สุดของเกมอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าโคตรเก่งเลยนะเดี๋ยวไปรอดูผมเปิดได้แล้วค่อยไปทำรีวิวดีกว่านะถ้าเปิดไม่ได้ก็ค่อยว่ากันเปิดได้แหละต้องเปิดให้ได้แหละยังไงก็ต้องเปิดให้ได้ส่วนไอ้เจ้ามังกร nuova shenron นะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกก็เล่นได้นะฮะมันก็ตามนั้นแหละตัวข้างตู้นะฮะก็ไปเล่นกับตัวแบบทีมมังกรอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วก็มีพิโกโลนะครับซึ่งผมเหมือนจะปลดไปทางเดียวมั้งฮะแล้วก็ Full Power Super Saiyan 4 โกคูนะครับผมซึ่งก็ขาดอีกตัวหนึ่งแต่ไม่เอาดีกว่านะครับแล้วก็โกจิต้า4นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ มาทุกตู้นะครับมาโคตรบ่อยนะแล้วก็ omega shenron ผมยังขาดอีกตัวหนึ่งดาวลุงเหมือนกันนะครับผมซึ่งก็หวังว่าหลังจากเปิดตู้นี้เสร็จก็จะเป็นแบบเดิมนะครับผมนั่นคือไม่ได้ไอ้โกสีบูพาวกับไอ้ omega shenron กูไม่เอาเด็ดขาดนะครับผมแต่ที่แน่ๆนะครับผมถ้าได้โกฮังมาคือโคตรดีนะครับดีมากๆจะดีใจสุดๆฮังเทนผมก็เหลืออีกทางหนึ่งนะครับถ้าปลดดาวลุงก็ดีเหมือนกันนะฮะ ส่วนนูว่าก็แล้วแต่ถ้าเปิดได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่โอเคยังไงสุดๆแล้วนะฮะเราก็ต้องมาเปิดกันนะฮะสำหรับใครที่มีเพชรเหลือแค่สัก25เม็ดเอาจริงก็ต้องมีแหละมีด่านให้ฟาร์มอีกเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วก็เปิดโปรโมชั่นลองดูครับ25เม็ดนะฮะสำหรับคนแบบว่าที่ไม่ได้เปย์อะไรเงี้ยนะเก็บเพชรไว้6ปีอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องร่วมสนุกสักแบบว่า1โปรโมชั่นซะหน่อยแล้วกันนะว่าแล้วเรามีอยู่505ลองลุยกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะได้อะไรดีๆหรือเปล่าครับ ท่านวิสแล้วก็คูลิลินนะฮะดูไม่มีอะไร ฮาเมฮาเมฮาธรรมดา ก็ ถือว่าเป็นการสลับตู้ที่ ดูดีมากๆครับดูดีมากๆนะเปิดนอกจากมีโปรโมชั่นแล้วก็ยังมีตัวสุดยอด TUR ของเกมนะครับและซินเชนลอนนี้ต้องเก็บไว้นะฮะหลายๆคนที่ถ้าเปิดตู้นี้แล้วได้นะครับเอาไปทำตัวร่างUR level 100นะครับผมเพื่อที่จะได้เล่นใน Chain Battle นะฮะ พิโกโลนี่ก็อาจจะเป็นผงเป็นปุ๋ยอะไรให้พิโกโลนะ นะฮะพิโกโลก็ต้องใส่ด้วยมั้งในคราวนี้นะหรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โห และนี่คือ multi โปรโมชั่นเราแบบซุปเปอร์ไซยันเบจิต้าโคตรกากเลยโอ้โห โปรโมชั่นนะครับหลายคนก็คงได้ใน multi แรกนะ แต่ผมนี่โอ้ยมี step ด้วยนะ 25 2 แล้วก็ 30เท่ากับใช้ไป 55 Dragon Stone โคตรดีเลยนะฮะ 55 Dragon Stone ดูซิจะมีอะไรมาไหม combination อุ้ยฟิวชั่นด้วยเซโนมาไหม ไม่มานะครับ แต่ได้ step ที่ 2 โอเค เป็นธรรมดาดีแล้วนะ ถ้าเป็นร่าง blue นี่แย่หน่อยนึงนะฮะ ถ้าเป็นร่าง blue นี่คือการันตีว่าได้ฮังเทนนะครับ ซึ่งแบบว่ามันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไง ถ้าได้ไอโกจิต้าจะดีกว่านะ แต่นี้จะเป็นอะไรครับ ไม่เอากอดอกนะครับ เอากางแขนมานะฮะ แล้วก็จบเลยนะ ปิดตู้ตรงนี้เลยก็ได้นะ คือกูไม่เอานูว่าก็ได้นะครับ เอาโกจิต้า4ก็พอแล้วนะ จะได้จบตู้นี้แบบสบายๆไปเลย เป็นยังไงบ้าง ใครมา โกจิต้าแหละ โกจิต้าอยู่แล้ว โกจิต้าอยู่แล้ว
ใต้อยู่แล้ว
นั่นไง โอ้โห มาใน step ที่2นะครับ ในที่สุดดวงผมมันก็กลับมาลงล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับผมทุกคน โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ย กูยังดีใจไม่ทันทำท่ายังไงเลยฮะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดโปรโมชั่นนะครับผม my god นะครับ thank you game นะครับ I love Dokkan นะครับผม นี่แหละครับผมกับสุดยอด TUR ของเกม แต่ผมว่า เอ๊ะจะได้เร็วขนาดนี้มันก็จะดีเกินไปหน่อยละสินะ แหมยังไม่ทันได้ปลดทางปลดอะไรเลย อย่างที่บอกไว้นะฮะ พลังแห่งการพูดนะครับ พูดตรงๆนะครับ เราไม่ reverse psychology แล้ว เมื่อก่อนเราชอบ reverse psychology ใช่ไหม แบบว่าเดี๋ยวได้ตัวนี้แหละ ได้ตัวนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ยแต่โถ นี่แหละตัวเจ้าตัวนี้นะครับผม แล้วตัวอื่นไม่ต้องปลดแล้ว โอ้โห แล้วยังมีอีก แหมเผื่อได้2ตัวใน1 multi อะไรจะดีขนาดนั้น ท่าน วิส SSR นะครับผม <laughs> แหมนึกว่าจะดีแล้ว ได้แล้วนะครับผมสุดยอด TUR ของเกมนี้นะครับผมมาอย่างไวในแค่ multi ที่2เท่านั้นเองนะครับผมแหมแต่ว่าโปรโมชั่นเรายังมีอีกนะ ถ้าเกิดว่าใครเปิดเอาแค่โปรโมชั่นนี่เท่ากับว่า 25 30เหรอแล้วก็เท่าไหร่วะ 30 แล้ว 45 เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย55บวก4 500 เม็ดพอดีนะก็แบบให้เราใช้100 เม็ดอะไรประมาณนี้นะ ซึ่ง <laughs> ควรจะนะครับผมควรจะเลยนะ อย่างที่ผมบอกไปนะฮะ คือไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องข้ามอะไรเลยนะสำหรับโปรโมชั่นพวกนี้นะ ก็ได้อย่างรวดเร็วว่องไวดีนะฮะ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนเกมจะโหลดหนักแล้วนะ เพราะว่าเหมือนคนเข้ามารุมตู้กันนะ ปกติตู้จะมาบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมแต่วันนี้มันเข้ามาบ่ายโมงนะ ผมก็ไม่แน่ใจทำไมมันเร็วปกติ แต่ก็ดีแหละ แล้วไง multi งี้ตู้เกลือ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ มีเซนโอไหมเผื่อมี ไม่มี โอเค แหม ได้อย่างไวนะครับผมได้รีวิวแน่นอนแล้วนะ แล้วทีมลิงผมพร้อมด้วยไง ประเด็น แต่ทีนี้คือคำถามคืออยากจะปลดเพิ่มเปล่า เพราะว่ามันเป็นสีม่วงนะ มันตีเข้าทุกสีก็จริงนะ มีความสามารถในการ boost พลังโคตรเยอะ ตีเข้าทุกสีได้ แล้วก็โอกาส high chance ในการตีเข้าทุกสี ซึ่งมันก็ดีพอๆ critical เลยนะ มันต่างกันแค่นิดเดียวเองค่ะ ซึ่งเอาจริงๆยังไงก็ได้อะยังไงก็ได้อะปลดทางก็ได้ไม่ปลดก็ได้นะปลดมาตีเบิ้ลอะไรอย่างงี้ไหม ก็เหมือนจะดีเหมือนกันนะ แล้วก็ไม่อย่างเกลือนะฮะ แล้วก็เซลซ่า <laughs> โคตรหน้าด้านอยากได้โกหังสักตัวว่ะแหมผมเตรียมมาความจริง500 Dragon Stone นี่ผมกะกดให้หมดเลยนะเพราะว่าแบบคือจะเอาโกฮังด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบคือตอนนี้เหรียญแดงผมมีอยู่300ไงถ้าเกิดกดหมดนี่ว่าจะได้เหรียญแดงเท่ากับ5เอ้ยเท่ากับ400พอดีและโกฮังเพิ่มดีโอเคเปิดต่อดีกว่านะครับผมเดี๋ยวอาจจะเก็บเหลือไปไว้เปิดใน live stream ตอนเย็นอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ดูก่อนดีกว่านะฮะ เกลือเลยมาแต่กระจกแตก2ทีได้หรือเปล่า หรือว่าท่านวิสย้อนเวลาได้หรือเปล่า กระจกแตก1กระจกแตก โอ้โหครั้งเดียวนะครับโคตรเกลือ <laughs> multi ที่2มาแล้วตู้ยังไม่พอใจนะครับกดต่อไปเฉยนะฮะแต่เพื่อคนดูนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมคุณจะได้แบ่งดวงดีของผมไปด้วยนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่าลืมเช็คลิงก์ใต้ description นะครับตอนนี้เข้าไปกดไลค์แฟนเพจกันหน่อยครับฟรีฮับนะผมจะได้ทำการรีวิวของกินนู่นนี่ด้วยนะ แล้วก็มีสปอนเซอร์เรานะครับผมเข้าไปดูได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลย แล้วก็เกลือแดก ฟอร์ด Final Form อีก multi หนึ่งแล้วกันพอแล้วส่งท้ายนะครับผมเราถือว่าแบบแหมเราให้กำไรคนดูเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะแทนที่เราจะได้เราจะหยุดไงเราก็ไปต่ออีกสักหน่อยหนึ่งอีกแค่นิดเดียวนะฮะ multi สุดท้าย ของคลิปนี้นะครับผมอะไรมันจะจบสั้นขนาดนี้วะ ไม่มีอะไรเลย <laughs> ได้ multi ที่2แล้วที่เหลือกูอย่าได้ future อะไรอีกเลยงั้นเหรอโหขอโกฮังหน่อยก็ไม่ได้เหรอ ได้โกจิต้ามาไวนะครับแต่ว่าแบบตัวอื่นนี่อะไรก็ไม่รู้นะซินเชนรอนเนี่ยมาเพิ่มหน่อยก็ได้นะผมจะได้เอาไปแบบว่า เพิ่มทำให้ตายอะไรงู้งี้นะ เพราะเดี๋ยวจะได้ใช้ใน chain battle ให้เพื่อนยืมนะฮะ แต่กู <laughs> นอกจากโปรโมชั่นแล้วนะครับก็ไม่ได้หาอะไรเลย <laughs> รู้งี้ควรหยุดดีกว่านะ โอ้โหบีต้า2โคตร กากโคตร แต่ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเปิดกาชา gogeta4 สุดยอด TUR ของเกมอีกหนึ่งตัวนะครับผมตัวเก่งๆผมได้ไวอยู่แล้วโถ <laughs> รอบฟีเซอร์นี่กูเจ็บไปเยอะนะครับผมรอบนี้จะได้สบายบ้างเห็นไหมบอกแล้วครับดวงทุกคนมีขึ้นมีลงครับผมมีซวยตู้นู้นดวงดีตู้นี้เป็นเรื่องธรรมดาของเกมกาชานะครับผมอย่าคิดว่าเราจะดวงดีทุกตู้หรือเราจะดวงซวยตลอดไปนะครับนี่คือคติพจน์ในการเล่นนี้นะผมแต่ก็ไม่มีใครที่โชคร้ายตลอดไปแน่นอนนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นตู้ที่ดวงดีสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะอย่าลืมกดไลค์กันเข้ามาแล้วก็เช็คลิงก์ใต้ description กันด้วยนะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ